ขึ้นมือไม่สั่นครับตอนนี้มือเที่ยงมากเลยโอ้โห
ว้าว
<laughs>
สีแดงสดพอดีครับ
มือเที่ยงเลยงวดนี้
กำลังเกียม สวยๆครับหนึ่งชั่วโมงเต็ม
แต่ว่าตอนตอนเอาลงนี่ไม่กี้จัดการเอาเด้อเอาโพสต์อร่อยละ
นะ เอาไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวส่องไฟให้หน่อยเดี๋ยวให้ไม่กี้เอาลง
อืม อืม เอาลงเลย
โอ้ น้ำมันเดือดใหญ่เลยว่ะไม่กี้
น้ำเดือดปุ๊ดปุ๊ดอืม
ครับ
ขีบมันน้อยไปปลาไม่กี้
ได้
มั่นใจป่ะ
เอานี่แหละ
มือที่เมื่อกี้มั่นใจนะจ๊ะ
น้ำซุปเดี๋ยวจะรอ
วางลงไป โอ้มันตั้งอย่างนั้นเลยวะ
น้ำซุปเอาไว้กินอีกอ่ะ
ยัง
แล้วน้ำเขาต้องเอาไปยังไง
น้ำก็ลงก่อนละ
<laughs>
เอาไปไว้นู่นเลย
ฮะ
เอาไปวางนู่นเลย
หาที่รองหาที่รองใส่นี่เลยจะปรุงแล้วนี่ หาถาดถาดถาดนี่ถาดไอ้นุ่นวางได้
มันจะล้มเปล่าวะ
ระวังเด้อ
เมกกี้มันจะล้มเปล่าวะ
ฮะลงก็ไม่เป็นไรมันอยู่ในถาดแจมเจ้
โอ้ทาน
<laughs>
า
งาม
แจมวาวอันนี้เอาไว้ร้อนๆ
ไม่มีอะไรอุ่นแล้วมั้งยัง
ไก่
อืมไม่มีแล้วหมดแล้ว
จี
โอ้ถ้าทานหมูกระทะมันทำไมไม่ทำอย่างนี้วะ
ไก่อบ อบหม้อ
หาชามอันนี้มาใส่ทีนี้ เดี๋ยวนะ
เหลืองอลาม เหลืองอลาม
อ่า